นี่ก็เป็นความทุกข์เหมือนกันเกิดจากการหลอนยาของหนุ่มคนนี้นะคะหนุ่มหลอนยาขโมยรถกระบะของเพื่อนค่ะแล้วก็ใช้ปืน
ค่ะ
M16 ยิงเพื่อนเสียชีวิต1คนเจ็บ1คนแล้วก็มีสุนัขตายไปอีก1ตัวด้วยค่ะ เหตุอุกอาจนี้เกิดขึ้นบ่าย 2:30 ของเมื่อวานค่ะจุดแรกไปพบกับนายกิติศักดิ์อายุ 27 ปีถูกยิงด้วยปืน M16 กระสุนทะลุแก้มนอนจมกองเลือดข้างรถจักรยานยนต์บนถนนสายอ่างทองเนิน 491 ตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะที่ชุมพรส่วนคนร้ายขับรถกระบะของผู้บาดเจ็บที่ขโมยมาจากห้องเช่าในพื้นที่ตำบลทรัพย์อนันต์อำเภอท่าแซะแล้วก็หลบหนีมุ่งหน้าไปยังชายแดนไทยเมียนมา ตำรวจ2โรงพักทั้งสภ.สลุยและสภ.ท่าแซะค่ะวิทยุสกัดจับคนร้ายตามเส้นทางที่คาดว่าหลบหนีไปก่อนได้รับแจ้งว่าคนร้ายขับรถย้อนกลับมาที่ห้องเช่าใช้ปืนยิงนายธนัญชัยอายุ 29 ปี 3 นัดด้วยกันกระสุนนี่ก็คือเข้าที่ท้ายทอยมือขวาแล้วก็ชายโครง
ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ใกล้กันมีน้องหมาถูกยิงตายไปอีกตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ใกล้กันนั้นอีกก็มีรถกระบะที่คนร้ายขโมยไปจอดอยู่แต่ว่าไม่พบตัวคนร้ายนะคะ
ใช่ไหมอะ
ทราบต่อมาชื่อว่านายณัฐฤเทพนายณัฐฤเทพเนี่ยอายุ 40 ปีหลบหนีไปอยู่ในห้องเช่าล็อกประตูหน้าหลังเอาไว้ตำรวจตะโกนเรียกให้มอบตัวแต่เงียบค่ะไร้เสียงตอบรับ
ค่ะ
เกลี้ยกล่อมกันอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงก็ยังเงียบไม่เป็นผล มากันเลยค่ะทีนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษใช้ก๊าซน้ำตายิงเข้าไปในห้องเช่า นี่ค่ะจนมีควันพวยพุ่งไปทั่วบริเวณ รออีกครึ่งชั่วโมงคนร้ายก็ยังไม่ยอมออกมามอบตัวค่ะจน 5 โมงเย็นทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรสั่งการให้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ บุกจู่โจมเข้าไปตามปฏิบัติการแบบนี้เลยค่ะ
ชุดปฏิบัติการขออนุญาตเข้าเคลียร์ในพื้นที่ ภายในตัวบ้านโดยใช้โล่ปืนไฟฟ้า และก็อาวุธปืนสั้นประจำกาย ได้พอทั้งที่ลืม
ถ้าเปลี่ยนอนุมัติเข้าปฏิบัติการได้ไหม
ไปพี่น้องอุปกรณ์
หมายตีหมายตี คน
ได้ว่าไปแล้ว ว่าไปจับพี่น้องจับ
โอ้โฮเหมือน
ระทึกไปกับเขาด้วย
เราได้ร่วมปฏิบัติการไปกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ถ้ายอมออกมามอบตัวแต่แรกก็ไม่ต้องมาอะไรกับแบบขนาดนี้นะคะก็คนร้ายก็อยู่ในห้องนั่นแหละค่ะสุดท้ายถูกยิงด้วยปืนไฟฟ้าค่ะก่อนถูกล็อกตัวทีนี้เมื่อนำออกมาข้างนอกเกิดความวุ่นวายอีกรอบหนึ่งเพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตฝ่าวงล้อมตำรวจเข้าไปจะทำร้ายค่ะ
อืม
บ้าจริง ตัวที่พี่สัมภาษณ์นั่นแหละ
จ้า
บ้าจริง โอ
เอา
้
เอามีดเอาขวานเนาะ
ยิงพวกมันนะ
อ่าอ่า
บ้าจริง
โอ้ก็เข้าใจความโกรธแค้นของญาติๆอะนะเพราะว่าญาติเขาเสียชีวิตอะนะคะ
ค่ะ ทั้งคนนะคะ
โอ้แต่ทีนี้มีตำรวจที่ตอนนั้นก็อยู่ในอาการสำลักก๊าซน้ำตาเองก็ต้องเข้ามาช่วยกันล็อกตัวญาติไปสงบสติอารมณ์กันก่อนค่ะพ่อและญาติของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าคนร้ายและผู้เสียชีวิตนั้นน่ะเป็นเพื่อนอยู่ห้องเช่าเดียวกันแต่ว่าคนละห้องกันคืออาจจะห้องติดๆกันอย่างเงี้ยค่ะปมเหตุน่าจะเกิดจากยาเสพติดค่ะ
ค่ะ
ก่อเหตุนี้ผมไม่รู้จักครับแต่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อเป็นแบบเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันประเด็นพอรู้ไหมว่ามาจากเรื่องอะไร
ผมไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
อ่า
น่าจะแกน่าจะเล่นยาเยอะแล้วหลอนครับ
คนที่ก่อเหตุใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าคนก่อเหตุอะมาลักรถไอ้ของไอ้ห้องแรกไป
อ่า อ่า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 
แล้วก็เจ้าของห้องแรกเนี่ยตามไปเอารถกลับมา
อ่า
แต่โดนยิงก่อน
อ่า
แล้วมันก็กลับมายิงพี่ผม
โทษทีพ่อคือตรงนี้ลูกชายนี่คือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
มีส่วน
มีส่วนนะเพราะว่าคนประวัติคนที่ก่อเหตุนั้นก็ ยาเสพติดมาใช่ไหมใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องยาเสพติดนะ เป็น
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเองที่ชื่อว่านายณัฐฤเทพถูกก๊าซน้ำตา น้ำหูน้ำตาน้ำมูกก็คือไหลเต็มเปื้อนหน้าไปหมดเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปถามนะว่าเป็นยังอะไรยังไงกันบ้างแต่พูดจาไม่รู้เรื่องอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปฐมพยาบาลกันก่อนแล้วก็ยึดปืน M16 แมกกาซีนแล้วก็กระสุนไปตรวจสอบต่อที่โรงพักนะคะด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรบอกว่าทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนกันทั้งคนเจ็บ คนร้ายคนตายนะคะเขาคือคนร้ายเนี่ยมีอาการหลอนยาขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บที่ชื่อว่านายกิติศักดิ์อะค่ะที่จอดเอาไว้หน้าห้องเช่าทีนี้นายกิติศักดิ์ก็ยืมรถจักรยานยนต์เพื่อนบ้านขี่ไล่ตามไกลกว่า2 กิโลเมตรเมื่อตามทันจึงโดนยิงจากนั้นคนร้ายก็ขับรถย้อนกลับมาที่ห้องเช่าเจอผู้เสียชีวิตคนนี้เจอหน้ากันมีความแค้นส่วนตัวกันอยู่แล้วก็เลยใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตส่วนสาเหตุเดี๋ยวได้มีการสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะปืนสงครามต้องขยายผลต่อว่าแล้วไปเอามาจากไหนนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ